ค่ะเดี๋ยวเราจะมาปอกสับปะรดสไตล์โรงแรมให้ดูนะคะสับปะรดเนี่ยเราจะล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ตัดหัวตัดท้ายออกนะคะหรือตัดท้ายตัดหัวก็ได้ทั้งหมดนะคะ ย้ำนะคะว่าจะเป็นการปอกสไตล์โรงแรมเขาจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะประหยัดเวลานะคะตัดหัวท้ายออกแล้วก็จะผ่าครึ่งนะคะพอผ่าครึ่งเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะปาดเปลือกออกเลยนะคะเขาจะปอกเปลือกออกสไตล์แบบนี้จับไว้แล้วก็ปาดเข้ามาหาตรงกลาง ทั้งสองข้างด้วยกัน เขาจะไม่มาเอาตาออกทีละนิดนะคะแล้วก็ตัดหัว ตัดท้ายออกเก็บมุม ที่มันมีตาติดอยู่อะค่ะ ตัดออก แล้วก็จะทำลวดลาย การทำลวดลายก็จะฉลับ ให้เป็นตัว V นะคะจะกี่ลายก็ได้ค่ะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะเขาจะทำแบบไหน แล้วก็จะหั่น นี้นะคะแล้วเขาไปใส่จานแล้วเขาก็จะฉลับไว้อย่างนี้จะได้สวยงามสับปะรดทานให้อร่อยต้องทานกับเกลือนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาผ่าแตงโมให้ดูกันนะคะการหั่นแตงโมสไตล์โรงแรมเราจะตัดแตงโมครึ่งตามยาวนะคะแล้วก็ตัดหัวท้าย ตั้งไว้นะคะผ่าครึ่งค่ะ ครึ่งของครึ่งนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วด้านหลังเราจะใช้มีด ตัดอย่างนี้ทั้งหมด3มุมนะคะแล้วก็ตรงกลาง จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเราก็จะตกแต่งให้สีขาวๆเนี่ยออก ถ้าอยากได้ความสวยงามลบมุม ลบมุม ตรงกลาง ทำเป็นร่องตัววี จะออกมาเป็นรูปหัวใจนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหั่น ใส่จาน จะได้เป็นทรงแนวรูปหัวใจเสร็จปุ๊บจะเอามือเอียงแบบนี้ จะได้ลงในจานที่สวยงาม เดี๋ยวเราจะหั่นแตงโมแบบที่มีที่จับนะคะ ตัดแตงโมนะคะแบ่งเป็น4ส่วน เสร็จแล้ว กรีดค่ะ ผ่าลงไปให้ถึงเปลือก สีขาวนะคะความกว้างประมาณสัก1 เซน แล้วก็ ตัดเปลือกตรงนี้ออก ค่อยๆสไลด์ ทำเหมือนกันสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีรอยกรีดที่เรากรีดไปแล้ว เราจะสไลด์แล้วพอมาเจอกับที่เรากรีด มันก็จะหลุดออกมา ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะจากนั้นเราก็หั่น ก็จะมีที่จับนะคะมือก็จะไม่เลอะของคนทานค่ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นมะม่วงสไตล์โรงแรมให้ดูนะคะเราก็ปอกมะม่วงปกติเลยค่ะ ปอกออกมาได้แบบนี้นะคะสไตล์โรงแรมเขาจะไม่มาเฉาะเหมือนตามร้านผลไม้นะคะเขาจะวางแนวขวาง แล้วก็สไลด์ตัดลงไปเห็นไหมคะ ตัดลงไปแบบนี้ ทั้งซ้ายและขวา พยายามแนบเข้าไปให้ถึงเม็ดนะคะ พอได้งี้แล้วเขาก็จะเอียงเล็กน้อย แล้วก็ตัดแบบนี้นะคะ มะม่วงก็จะเป็นทรงที่น่าทานค่ะ พยายามแนบๆเข้าไปนะคะ แนบเข้าเม็ด นี่ค่ะ แล้วก็ตัดซ้ายขวา อันนี้จะทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นทรงแบบนี้สวยงาม โรงแรมเขาก็จะปอกเป็นให้ได้เป็นทรงนี้ ผ่าครึ่งค่ะ พอผ่าครึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ผ่าอีกครึ่งหนึ่งตามแนวยาว เสร็จแล้วเราจะเอียงมะละกอนะคะ แล้วเราก็จะหั่น ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชอบไซส์ไหน หั่นได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะเอาเม็ดออกก่อนนะคะ ใช้มีดเล็ก เอียง 45 องศาเข้าด้านตรงกลางนะคะ เห็นไหม เม็ดก็จะออกแล้ว เสร็จปุ๊บ คว่ำมาค่ะ ปอกจากปลายด้านนี้ ปอกจากปลายด้านนี้ วนมาวันด้านนี้ เห็นไหมคะ จะทานแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าอยากให้สวยงามนะคะ ถ้าอยากให้สวยงาม เราก็จะปอกมุม หั่นมุมนะคะ หั่นมุมใดมุมหนึ่ง หาแบบง่ายๆนะคะ ก็กรีดเอียงเข้าหาตรงกลาง 45 องศา ตั้งแต่โคนขึ้นมายันปลาย แล้วก็โคนขึ้นมายันปลายอีกหนึ่งครั้งนะคะ โคนที่โคนจะเล็กกว่า จะใหญ่กว่าด้านปลาย ทำให้เขาเซาะร่องเป็นตัววี แล้วเนื้อมะละกอมันจะออกง่ายนะคะ เสร็จแล้วทำกลีบด้านข้าง ร่องกลีบด้านข้าง อันนี้มีดจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ เป็นมีดที่อยู่ในครัว ไม่ค่อยได้ใช้ เห็นไหมคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง